เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
งานวันนี้ครับคชา
ครับ
เป็นไงบ้าง
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม ก็ดีใจครับที่เห็น แฟนๆมากันเยอะแยะมากมายเลยก็คืองานวันนี้ก็ One Way Ticket for Shoe คู่นี้เพื่อน้องนะครับก็ อยากจะเอารองเท้ามาบริจาคกันรองเท้าที่สภาพยังดีอยู่แล้วคิดว่าต่อเราไม่ได้ใช้แล้วก็มอบให้น้องๆใช้แล้วก็วันนี้คชาก็มีของมาขายเพื่อจะเอาเงินไปทำบุญเหมือนกันช่วยน้องๆเหมือนกันครับผมก็ รู้สึกดีใจนะที่วันนี้ผู้คนมากันเยอะแยะมากมายมาทำบุญด้วยกันทุกๆครั้งที่เห็นแบบเราชวนใครมาทำบุญได้อะเรารู้สึกเราอิ่มใจอะ
นี่เราเป็นพ่อค้าเองขายเลยครับคชา
วันนี้เป็นพ่อค้าไปหลายที่มากเลยก็ไม่ว่าจะเป็นหมอนปริ้นคชาก็เอามาขายวันนี้ แล้วก็มีช่วยพี่ๆตามบูธต่างๆขายของต่างๆครับก็ ช่วยได้เยอะเหมือนกันก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองสามารถขายของและเอาเงินไปทำบุญได้อะ <laughs> ยังไม่เคยทำมาก่อน
ลูกค้า
ก็ตอนแรกก็มาเดินมามงมงมงหยิบกล้องถ่ายรูปหยิบกล้องถ่ายรูปผมต้องพูดบอกว่าลดกล้องครับควักเงินของท่านออกมาแล้วทำบุญกันก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อย
เห็นไปร่วมทุกบูธเลย
ๆครับไปทุกบูธเลยครับก็ อยากให้ช่วยกันทำบุญเยอะๆเพราะว่ายังมีคนที่ยังรอคอยโอกาสอยู่เราเป็นคนที่แบบ เรามีโอกาสอยู่แล้วเราหยิบยื่นโอกาสให้คนอื่นได้ผมว่าเป็นเรื่องดีอ่ะ
เห็นว่ากำลังจะมีซิงเกิลเพลงใหม่ด้วยครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลเพลงใหม่ก็ใกล้เข้าห้องอัดแล้วอีกไม่กี่วัน สำหรับใครที่ บอกว่าคชาร้องแต่เพลงเศร้าร้องแต่เพลงช้าเมื่อไหร่จะมีเพลงที่แบบมีจังหวะขึ้นมาหน่อยเนื้อหาจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นความรักเกี่ยวกับความคิดถึงการที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งอย่างนี้ ก็เตรียมตัวได้ฟังกันแน่นอนก่อนเขาเรียกว่าก่อนปลายเดือนกุมภาครับผม
เรียกว่าฉีกแนวเลยไหมฮะเพราะว่ามีจังหวะที่แบบขยับขึ้นมานิดนึง
อาจะขยับจังหวะขึ้นมาแต่ก็น่าจะยังไม่ได้ฉีกไปขนาดเต้นหรืออะไรมากมายก็ค่อยๆไปเรื่อยๆไปทีละ step เป็นทีละ step ฮะก็ต้อง ฝากละกันคอยดูครับผมซิงเกิลนี้ผมผมฟังเองผมต้องชอบเองเลย
มีส่วนช่วยแชร์ไอเดียในเพลงนี้ยังไงบ้าง
ส่วนช่วยแชร์ไอเดียยังไงใช่ไหมครับก็อย่างปกติทั่วไปก็คือก็คุยกับ พี่โปรดิวเซอร์คุยกันคุยกันในทีมนั่นแหละครับว่าอยากได้เพลงประมาณไหนแนวไหนดนตรีแบบนี้ชอบไหมก็ เขาเรียกว่าออกความเห็นกันเสมอ
เอ็ม วี อะฮะ
เอ็ม วี ตอนนี้ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เราคุยกันอยู่ครับผมก็คือ เราจะทำงานเป็น step คืออ่าซิงเกิลก่อนอัดเพลงอัดอะไรเสร็จแล้วถ่ายภาพนิ่งแล้วก็จะมาดูที่ เอ็ม วี เหมือนกัน ก็ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเนื้อเรื่อง เอ็ม วี จะเป็นยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมบอกพี่อีกทีแน่นอน
ตอนนี้ก็รู้เรื่องเพลงอย่างเดียวแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็เรื่องเพลงอย่างเดียวครับตอนนี้ก็มีนั่นแหละอย่างที่บอกไป
เห็นมีได้บอกว่าเป็นชื่อเข้าชิง
อ๋อใช่เกือบลืม มีชื่อครับของคชาเข้าชิงอ่าคมชัดลึกอวอร์ดนั่นเองก็ ฝากทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสนับสนุนผมด้วย ก็ตอนนี้คชาก็มีชื่อเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆหรือฝากทุกๆคนนะครับร่วมเป็นกำลังใจร่วมโหวตคชาด้วยเพราะว่าสามารถโหวตได้หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ครับผมหรือจะตัดเขาเรียกว่าชิ้นส่วนคูปองจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเนี่ยแล้วก็ร่วมโหวตกันได้ยังไงก็ สนับสนุนผมด้วยฮะ
มีแต่เพลงเราไม่มีละครให้เราได้ดูเหรอ
ตอนนี้น่าจะยังครับผมก็ขอทำงานเพลงให้เต็มที่ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังยังรู้สึกสนุกยังรู้สึก enjoy กับงานเพลงอยู่ตอนนี้
ซิทคอมสนุกสนุกให้เราได้ดูไหมคะ
อยากมีเหมือนกันนะครับก็ถ้า ถ้ามีโอกาสหรือมีใครติดต่อหรือมีอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมบอกพี่อีกทีหนึ่งดีกว่าแต่ถ้ามีโอกาสผมไม่ปล่อยทิ้งไว้แน่นอนเพราะผมก็อยากเล่นเหมือนกันซิทคอมสนุกสนุกเพราะห่างหายไปนานเหมือนกัน
เรื่องเรียนนะครับคชาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับที่เดิมเลยม.รังสิต ก็ ช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยก็ต้อง ตามงานเพื่อนตามงานให้เพื่อนช่วย ต้องขอบคุณคุณเพื่อนด้วยครับที่ช่วยคชา
เราต้องแบ่งเวลาหนักคนอื่นไหมเพราะว่าเราจะงานในวงการด้วยแล้วก็แบบต้องเรียนด้วย
ผมว่าก็น่าจะแบ่งเวลาเป็นแบบปกตินะครับผมเพราะว่ามีมีพี่ๆในในในค่ายหรือพี่ๆศิลปินอีกหลายคนผมว่าเขางานเยอะกว่าเขาต้องแบ่งเวลาหนักกว่าผมผมถือว่าน่าจะแบ่งเวลาในแบบในช่วงปกติน่าจะแบบไม่ต้อง
จบช้ากว่าเพื่อน
เรื่องนี้ผมไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เรื่องจบช้าหรือจบเร็วเพราะว่าการที่เราจบช้าเราก็ได้มาหาประสบการณ์ในในการทำงานในด้านการเป็นนักร้องหรือก็ไม่ไม่ว่าเป็นพิธีกรหรือทำงานด้านนี้ผมว่า อยู่ที่มุมมองมากกว่าว่าเราจะเลือกมองมุมไหน
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ก็คุณแม่จะเป็นคนที่ให้กำลังใจผมเสมอทุกครั้งแบบเวลาเรา เราเหนื่อยจากงาน หรือเรากลับมาจากต่างจังหวัดก็ผมจะเข้าไปกอดคุณแม่เพราะว่า คุณแม่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจที่แบบเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมของผม
ติดตามผลงานเพลงแล้วก็ร่วมให้กำลังใจคุณชัดลึก
ครับก็ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของผมที่กำลังจะออกมาด้วยแล้วกันนะครับไม่เกินปลายเดือนกุมภาพันธ์ได้ฟังกันอย่างแน่นอนแล้วก็ภูมิใจนำเสนอสุดๆสำหรับซิงเกิลนี้ครับอยากให้ทุกๆคนได้ฟังฮะแล้วก็คมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมโหวตได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือตัดชิ้นส่วนคูปองของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะฮะ สนับสนุนผมด้วยครับให้โอกาสผมด้วยครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากฮะ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ทั้ง สี่ ภาค กลาง เหนือใต้ และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น